สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราว ความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิม อยากให้ทุกคนมีความสุข ตัดสิ่งลบๆออกไป มีสติ มีสมาธิกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง มีเหตุและผล เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา เป้าหมายของเราที่เราจะทำนะคะ และเราจะ เดินหน้าไปสู่เป้าหมายด้วยเครื่องมือที่เราต้องเข้ามาช่วย นั่นคือ งานนะคะ เงินหรือความรักที่มีตัวเลือกเข้ามาให้เราเลือก แล้วก็เรียนรู้ไปนั่นเองนะคะ และแน่นอน topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูพลังงานนะคะ ในทุกเช้าข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จะมาหล่นทับคุณ นะคะ เรามาดูซิว่าจะเป็นยังไง ข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาหล่นทับคุณนะคะ หล่นทับทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซินะคะว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่อง คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะได้มาทักทายพูดคุยในแชท แล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วน Pick a Card ส่วนตัว ตอนนี้เปิดรับเพราะว่าเพิ่มรูปแบบใหม่ขึ้นมาตามที่หลายๆท่านต้องการมากๆเลยนะคะ ก็มีแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม แอดไลน์ด้านล่างนี้ ทักแชทจองคิวได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบโทรทั้งหมดจะไม่ได้ไม่ได้ fix คำถามเลย แบบโทรทั้งหมดแบบที่สองอะค่ะ จะมีถามได้ทุกคำถาม แต่ว่าจะจำกัดเวลาโทรเวลาคุยโทรเท่านั้น ก็เลือกแบบหนึ่ง สอง สาม เอานะคะ ว่าใครที่จะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ นะคะ ความรักก็มี consult ด้วยนะคะ Exclusive Consult นะคะ แบบเอ่อไม่มีไพ่ก็มีนะคะ บางท่านหลายท่านขอมานะคะ แบบไม่มีไพ่ต้องการคุยกันแบบ guideline ในมุมมองด้านอื่นนะคะ ก็ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้คิวไม่นานนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านเริ่ม เข้ามาจองบ้างแล้วนะคะ ข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามา หล่นทับคุณนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นยังไงนะ เป็น passion ทั้งนั้นเลยนะคะ มันเป็น passion ทั้งนั้นเลย มันจะเป็นข่าวใหญ่ ที่เซอร์ไพรส์ไม่ได้ถ้าไม่มี passion ถูกไหมคะ passion ความต้องการใจที่แบบเรียกร้อง ไม่ว่าจะทำอะไร หรือจะทำงานตรงไหน งานที่ไหน จะเริ่มงานอะไรนะคะ การเริ่มต้น หนึ่งไม้เท้าก็ passion คือการรอคอยสิ่งสิ่งนี้ที่เราต้องการ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะต้องการเรื่องอะไรก็ตาม แล้วถ้าไม้นี้หล่นขึ้นมา คุณสามารถที่จะหยับ จิบนะคะ หยิบจับได้ จะทำยังไงให้ได้จับไม้นี้ จดจ้องอยู่นะคะ หลายๆท่านกำลังจดจ้องเป้าหมายสิ่งที่ตัวเองต้องการ รอคอยในสิ่งที่ตัวเองต้องการ พัฒนาในสิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็น passion ที่จะ ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆ ไขว่คว้าจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่ จุดประกายความฝัน หรือบางท่านอาจจะจุดประกายอะไรบางสิ่งบางอย่าง กำลังคิด plan อะไรออกนะคะ มันจะเป็นไปทิศทางที่ดีมากๆ ทำด้วยใจรัก ทำด้วย passion แห่งความสุขนะคะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็อัศวินถ้วย ราชินีดาบนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ตัดคือตัดจบก็คือจบ ด้านภายนอกอาจจะดูพูดไม่ตรงกับใจ ดูแข็ง แต่ภายในจิตใจของคุณ ถ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะคะ อ่อนไหวแล้วก็ อาจจะมีเซนซิทีฟบาง อ่า เซนส์สัมผัสบางอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนกับบางทีบางครั้ง บางคนเข้ามาทำให้เราอ่ะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึงจากที่เราโฟกัสกับตัวเองได้ เข้ากับคนอื่นได้ ไม่ได้กลัวอะไร แต่กับคนที่มีพลังในความรู้สึกต่อใจของเราอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่า เข้าหาเขายาก เข้าถึงเขายาก ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาว่าคนที่เราคุยเขาเป็นลักษณะแบบไหน เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเปล่า เป็นคนแบบไหนอะไรยังไงมีเหตุและผลไหม คุณดูเป็นเด็กกว่าหรือคุณเป็นคนขี้เล่นหรือเปล่า เขาจะมาสะท้อนให้คุณได้ ได้เติบโตได้เปลี่ยนแปลงมุมมอง mindset บางอย่างในชีวิต คู่แท้มันจะต้องมีอะไรที่แบบ คู่แท้คู่ชีวิตที่เรียนรู้กันนะคะ มันจะมีอะไรที่แบบว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เติมเต็มกัน คนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ก็มาส่งเสริมกัน ส่งเสริมกันเรียนรู้กันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของงานเรื่องของอะไรแบบนี้ ถ้างานคุณยังคงมี passion ที่จะทำอะไรอยู่หรือเปล่า งานเสริมงานอะไรก็มีโอกาสนะคะ ขอให้ คิดและจัดการดีๆ ปล่อยให้มัน มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่แบบได้งานเลยนะคะ แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินมันจะค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ เหมือนการปลูกสวนสวนหนึ่งกว่าจะได้เม็ดองุ่นนี้ขึ้นมานะคะ กว่าจะได้องุ่นเนี้ย องุ่นเนี้ยขายก็เป็นเงินเป็นทองถูกไหมคะ เป็นทองเป็นเงินหมดเลย เป็นกำไรเป็นเงินเป็นผล กว่าจะได้ องุ่นนี้ขึ้นมานะคะ คุณจะเป็นคนที่ จะต้องไตร่ตรองและคิดทบทวนอะไรด้วยดี ข่มทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุและผล ใช้ความสามารถของตัวเอง เหตุและผลควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณจะเป็น เป็น จะเป็นไปเหมือนกับการปลูก ต้นองุ่นนี่แหละ ต้นไม้นี่แหละ อย่างที่บอกค่อยเป็นค่อยไป และคุณจะเจอหนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดี เขา friendly ดูดีมีเสน่ห์เหมือนคุณเลยนะคะ อาจจะชอบแต่งตัวเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรที่เหมือนกัน แต่เขาจะจีบคุณแบบสไตล์ โรแมนติก นะคะ จะจีบคุณแบบโรแมนติก ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการปลูกต้นองุ่นนี่แหละ ปลูกค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ จนบางทีคุณ คุณคิดว่าเขาจะเอายังไงกับฉันนะ คุณจะดูเขาไม่ออก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเหตุและผล เปลี่ยนมุมมองความสัมพันธ์ใหม่ คุณจะเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาคนนี้ และการกระทำวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ เพราะคู่ของคุณนะคะ จะไม่ใช่คนที่แบบว่า เหมือนคนอื่น เขาจะทำตัวเขาเองให้แตกต่างจากคนอื่น มันจะมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แปดไม้เท้า เรื่องกระทันหันเซอร์ไพรส์ข่าวเซอร์ไพรส์ที่เข้ามา หล่นทับคุณนะคะ อะไรที่ไม่กระจ่างจะเข้าใจ อะไรที่ไม่กระจ่างจะกระจ่างและเข้าใจ จะเปลี่ยนไป จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ที่คุณคิดว่ามันเป็น passion ที่คุณต้องการมากๆเลยนะคะ อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนเรื่องของงาน อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารในเรื่องราวของการนัดเจอนัดพูดคุยเคลียร์ในปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม และแน่นอนตัวตนของคุณเก้าเหรียญนะคะ อาจจะมีคนที่อยากคุยกับคุณณตอนนี้มากๆเลย อยากที่จะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้ ได้เดินหน้าความสัมพันธ์กันได้ เขาจะจีบคุณ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาก็ได้ ที่เข้ามาขอ การพูดคุยและการเคลียร์กันนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ หนึ่งเหรียญคุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อาจจะมี อาจจะได้รับเงิน ได้รับเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างจากที่แบบ ด้วย ด้วย ด้วยการทำงานของเรานะคะ อาจจะมีโชคดี ได้ทำงานได้ทำเงินหรือว่าได้รับเงินก้อนบางสิ่งบางอย่างจากใครที่หยิบยืมไปก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญคือการได้ขอโอกาสด้วย ได้เริ่มต้นใหม่ ได้ขอโทษอะไรแบบนี้ก็ได้กับพลังงานเก่าๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือ ข่าวใหญ่ที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ขออีกสัก แล้วมันจะมั่นคง อาจจะได้งานใหม่โอกาสครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะ ใครมองหางานหางานจ็อบหางานเสริม หรือว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงขยับขยายหางานใหม่ สิ่งที่คุณจะทำตัดสินใจเลือกให้ดีๆ ถ้ารู้สึกว่าชอบตรงนี้ลุยไปก่อนนะคะ บางทีบางครั้งต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนในการเรียนรู้งานใหม่ และเพื่อที่จะแบบเอ๊ะมันไม่ชอบอ่ะมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้นะคะ มันไม่มีอะไรใช่อย่างที่เราคิดไว้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นทำไปก่อน แล้วอะไรที่ไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนอาจจะมีโอกาสใหม่เข้ามานะคะ โอกาสใหม่เข้ามาจะต้องทำให้มีคุณมีความสุข ทำด้วยใจแล้วก็ความรู้สึกจริงๆด้วยของงาน และมันจะเกิดเป็นความมั่นคง ในอนาคต แล้วมันจะมีเงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างคุณตัดสินใจได้ เพราะคุณเป็นคนมีเหตุและผลมีความเป็นผู้นำ นะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะทำให้รู้สึกเซนซิทีฟและอ่อนไหว แต่ถ้ามองในความสัมพันธ์ดีๆ การโฟกัสในเรื่องของ เหตุและผลความเป็นจริงปัจจัยที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่จะ ทำต่อไปคุณจะเข้าใจได้ราชินีไม้เท้าคุณเก่ง นะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณเก่งคุณมีความเป็นผู้นำคุณมีความสามารถในเรื่องของงานนะคะเรื่องของงานมีความเป็นผู้นำคิดแตกต่างให้มุมมองที่ดีและเป็นคนที่บุคลิกภาพดีชอบแต่งตัวตัดคือตัดจบคือจบเก่ง มากๆเพราะฉะนั้นคุณเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ support ดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นคุณจะมีงานมีโอกาสเข้ามาแล้วก็มีเงินเข้ามาด้วยเรื่องราวของความรักคุณจะเจอใครที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จีบคุณแบบค่อยโรแมนติกค่อยเป็นค่อยไปเพราะเขาจะเห็น energy พลังงานของคุณว่าคุณเป็นคนใจร้อน พูดปุ๊บทำปั๊บชะพูดจาฉะฉานฉลาดเก่ง active นู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะดูเป็นสาวเก่งและสาวแกร่งมากๆเลยนะคะ ด้านหลังไพ่จะเป็นอัศวินดาบธาตุลม ออกมาได้ทุกธาตุนะคะอย่างที่บอกจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จะ เข้ามาหล่นทับคุณนะคะความกระจ่างความเข้าใจ ใช้เหตุและผลเป็นหลักในการคุยถ้าคุยกับใครคุยกันแบบตรงๆซึ่งซึ่งหน้ารู้ว่าคือดูว่าอันไหนควรที่จะคุยแชทดูว่าอันไหนควรที่จะคุยกันแบบตัวต่อตัว นะคะตัดสินใจให้ดีๆนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาอย่างกระทันหันหรือว่าเรื่องงานโอกาสเข้ามาอย่างกระทันหันทำให้คุณรู้สึกว่า จากที่อึดอัดไม่สบายใจจากที่มันนิ่งมันค้างคาอะไรมานานมันมีความเคลื่อนไหว มีความเคลื่อนไหวและจะทำให้คุณมีเงินแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นนะคะเรื่องราวของความรักก็เหมือนกันจะมีเรื่องราวที่แบบจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ด้วยได้เจอคนใหม่ได้คบคนใหม่ได้มีคนใหม่เข้ามาจีบเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาคุยมาจีบคุยไปก่อนเรียนรู้ในความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์นะคะการกระทำวันเวลาประสบการณ์ของคุณจะมีจะทำให้คุณมีวิจารณญาณในการที่จะดูใครนะคะแล้วก็ใครที่สามารถเข้าถึงคุณได้และใครที่ปฏิบัติกับเราดีดูแลเราดีเป็นสุภาพบุรุษอันนี้เปิดใจที่จะคุยได้เป็นแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ Romantic Feelings ถ้ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่ Romantic Feelings มันจะยังไม่ใช่ แรกๆอาจจะมีอะไรที่จิ๊จ๊ะน่ารักมาหยอดมาอะไรแบบนี้ บางสิ่งบางอย่างผ่านไปมันอาจจะนิ่งลง แต่ถ้าเป็นคู่รักคู่โรแมนติกมันจะมีช่วงเวลาที่แบบ พัฒนาเป็นคู่รักกันแล้ว มันถึงจะเป็นช่วงเวลาแห่งโรแมนติก คุณจะเจอ อ่า unrequited love feeling romantic ก็คือความรักที่แบบสามารถที่จะ เปิดเผยต่อหน้าคนอื่นได้ โชว์ความรักจูงมือ kiss จับมือกันเป็น unrequited love ความรักโรแมนติก chemistry ดึงดูด attraction ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันจะไม่หยุด มันจะหยุดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ นี่คือความรัก เพราะว่าคุณจะเจอใครบางคนเดินหน้าจีบคุณอย่างโรแมนติกนะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ข่าวดีบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ทั้งได้เงิน ทั้งได้โอกาสเข้ามา แล้วก็ทั้งได้ passion แห่งการตั้งใจที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ไพ่ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ อะไรเก่าๆที่รู้สึกว่าเข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจ คุณจะได้ตัดสินใจแล้ว เริ่มต้นใหม่ เลือกใหม่อย่างแน่นอนนะคะ Love yourself first เป็นไพ่ที่ให้พลังงานแห่ง Express your love แล้วก็ Love yourself first รักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน สิ่งที่คุณมุ่งหวังคือเป้าหมายในชีวิตของการทำงานใช่ไหมคะ หรือเงิน งานหรือเงินที่คุณต้องการตอนนี้ และความรักมันจะเข้ามาในจังหวะที่ใช่ และมันก็ค่อยเรียนรู้ไป มันจะดีมากๆเลยนะคะ คู่รักเราจริงๆจะต้องผลักดันให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ นะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเราเพื่อเราตัวเราเอง เขาจะมาทำให้คุณให้ ให้คุณได้เปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง เขาจะไม่เรียกร้องให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเด็ดขาด นั่นคือ นั่นคืออะไรที่มัน มัน มันไม่ใช่ เป็นสัญญาณที่ไม่ดี ก็ ก็ดูอะค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ แปดไม้เท้าขึ้น อัศวินดาบขึ้น มันเรื่องราวข่าวดีเซอร์ไพรส์เลยเข้ามานะคะ โอกาสโชคลาภ เรื่องของงาน เรื่องของงานเสริม เรื่องของเงินเข้ามา และก็ความมั่นคงในระยะยาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบนางฟ้าค่ะ ว้าว นี่คือข่าวเซอร์ไพรส์นะคะ Big Happy Change นะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาหล่นทับคุณเลยทีเดียวนะคะ ยิ้มกว้างๆ รักตัวเอง เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเองมากๆ คุณจะได้รับการเชิดชูให้เกียรติ แล้วก็เป็นความสุขครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ กับคุณเลยนะคะ ขอให้เกิดขึ้น ดั่งใจหวังอย่างที่ทุกคนต้องการ แต่คุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ แพลนวางแผนตั้งแต่วันนี้จะทำอะไร ไม่งั้น มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ Happiness ค่ะ จงมีความสุขกับตัวเองนะคะ Marriage ค่ะ คุณอยากแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณจะได้สวมแหวนนะคะ คุณจะได้ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามประเพณีนะ วิว ความโชคดี กงล้อแห่งโชคชะตา โชคดีกำลังเข้ามา อนุญาตให้ชีวิตของคุณนะคะ เจอสิ่งดีๆ แล้วก็หมุนไปตามจังหวะช่วงชีวิต อะไรที่มันเร็ว มันรวบรัด มันเป็นทางลัด มันก็จะไม่อยู่กับเราไปนานหรอกค่ะ มันจะรู้สึกว่ามัน มันเร็วไป มันไม่เห็นคุณค่า แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเป็น เอ่อ การที่เหมือนกับว่าหมุนไปตามจังหวะช่วงเวลา มันจะทำให้เราเห็นคุณค่า แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ มากขึ้น มาสีเขียว Love รักตัวเอง แล้วก็คุณจะเจอคนรักที่เข้ามารักคุณนะคะ อ่ะ ไปนี้จะเข้ามา Sun สวยงามมากๆ Happiness and Well-being นะคะ ความสุขกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ยิ้มให้มากๆ ใครรู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ รู้สึกเสียใจ คิดไม่ออก มีปัญหานะคะ ที่จะแบบ มีปัญหาที่ ที่เยอะมากๆ ก็แอดไลน์เลือกแบบที่ต้องการปรึกษาปัญหาหัวใจด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ Rainbow บางท่านอาจจะได้เจอความรักที่เป็นเพศเดียวกันที่คุณต้องการนะคะ ความรักที่เป็นเพศเดียวกันรักแท้มีจริงค่ะ ขอให้เชื่อไว้ว่าคุณจะเจอสิ่งนั้นนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบสีเขียว Success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวใหญ่ที่คุณต้องการ Big นะคะ Happy Change สวยงามมากๆเลยนะคะ ข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาหล่นทับกับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบ ทำไมอยากได้หนึ่งใบอีกตลอด เหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมาแล้วนะคะ คุณจะได้ได้มีความมั่งคั่งมีเงินทอง มีทรัพย์สินอย่างที่คุณต้องการ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ในทุกๆทางเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกๆคนกับข่าวเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามานะคะ หล่นทับคุณ ขอให้หล่นทับในเร็ววันอย่างที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะยังไงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตาของเรา ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมในคลิปวิดีโอนี้ พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ้มกว้างๆรับสิ่งดีๆไว้ และสิ่งดีๆนั้นจะเข้ามาเพราะคุณดึงดูดมานั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ